สวัสดีครับ ห่างหายไปหลายมื้อครับเนาะ เอามาอัปเดตสถานการณ์จักหน้อยครับเนาะ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะ นี่ก็ สถานการณ์เฮา ก่อนปล่อยงัวครับเนาะ ก่อนจะปล่อยไปเลี้ยงมื้อนี้ มาเบิ่งว่า แต่ละตัวเป็นจั่งใดแหน่ นี่ครับสภาพออกจะล่มแน่ครับเนาะ แอดมินก็ เจ็บนิ้วก็เลยบ่ค่อยได้มาดูแลปานใดครับนะ ก็ฝากพ่อกับแม่เพิ่นเบิ่งให้ ตอนนี้ก็ จะไปเลี้ยงครับเนาะ ค่อยหายดีจักหน่อยอ้าวครับ นี่ครับติดครับ แม่แดงครับติดครับ ติดหลักครับ เดี๋ยวเอาปลดให้เพิ่นก่อนครับนะ เพิ่นมักมาถูครับ เดี๋ยวชอบติดครับ ส่วนมากเพิ่นก็ปลดออกได้ครับบ่ได้เพิ่นก็จะดึงขาดนะครับ นี่ครับ ติดดึงอะไรดึงโดนเติบแล้วครับนี่ ข้อเสียของ ห้างหญ้าที่แบบ เสาต่ำนะครับนะ หรือว่าตอเสาก็ระวังเพิ่นเข้าไปติดศอกมันมาถูครับ นี่ครับ อันนี้แอดมินเฮ็ดเองครับ กะระยะผิด พอฝังลงไปครับฝังลงไปฮอดผิวดินครับจาก มูลเพิ่นลงไปมันผัดสั่นครับเนาะ แก้ไขครับว่าท่านนี่ มือว่าท่านหายดีนะครับเนาะ อะไรแก้ไข ก็เลย ต้องมาเบิ่งครับเฝ้าระวังครับในคอก อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆในคอกนี่ก็ เฮ็ดให้งัวบาดเจ็บได้ครับเนาะ เราต้องการเฮ็ดคอกนี่ก็สำคัญนะครับเนาะ นี่ครับ เราจะมาเบิ่งลูกของ แม่ตาดำ ความคืบหน้าได้จักมื้อแล้วเนาะ ประมาณ3มื้อมั้งครับเนาะ3มื้อ3มื้อ นี่ก็ ห้างหญ้าที่หญ้าเพิ่นหญ้าเนี่ยเปียบปั่นครับ ปั่นไว้หลายมื้อนะครับเนาะมันก็แก่นำมันก็บ่ค่อยกินนะครับนะ นี่ครับ เพิ่นจะบ่ค่อยกิน ตอนมักก็สิได้อยู่ครับเนาะ มาปั่นให้นี่ล่ะครับแม่ตาดำเพิ่น แต่ว่าเพิ่นก็บ่ค่อยกินครับมันแก่มันแข็งแล้วก็ มันบ่สดครับสดๆเพิ่นอาจจะกินดีอยู่ครับเนาะ ถ้าเพิ่นเลือกได้มีหญ้าเกี่ยวหญ้าแนวอื่นมันก็ บ่ ค่อยสนใจครับเนาะ นี่ครับ สภาพคอกกันเฮา ปีนี้ถ้ามีผสมบ่ติดกันนะ บ่เห็นผสมก็ว่าได้ครับนี่แม่แดงครับ บ่ได้ผสมครับนะตามที่ ถ้าเพิ่นผสมเพิ่นก็น่าจะท้องแล้วนี่บ่ท้องครับ เพราะว่าบ่เห็นเพิ่น มีอาการคือหมู่ครับแล้วก็บ่เป็นสัตว์นำ นี่ลูกสาวเพิ่นครับนี่ครับ ลูกสาวกับแม่แดงครับกินนม อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับเนาะ กินนมเพิ่นได้กินเต็มที่ครับ ไม่ทันมีน้องแต่นอกนั้นก็มีน้องหมดแล้วครับอย่างเช่น นี่ อึ่งเผากับลูกใหญ่กับลูกน้อยเพิ่นก็ เพิ่นท้องแล้วครับแต่ลูกก็ยังกินนมอยู่ ทวีทรัพย์เฮา เดี๋ยว ลงไปเบิ่งใกล้ๆของแม่ตาดำจักหน่อย ส่วนแม่นวลก็ผสมติดไปแล้ว ครับลูกเพิ่นปีแล้ว สมาชิกใหม่เฮาของตาดำ เป็นทองแดงน้อยครับเพศผู้ครับ เอาคอกมากั้นไว้เรียบร้อยแล้ว กั้นไว้แต่ก่อนหน้านี้แหละครับแต่ว่า 2-3 มื้อแรกก็บ่ทันได้2 มื้อแรกบ่ทันได้เอาเข้ามาครับเนาะ เอาไว้ทางนอกย่านเพิ่นเหยียบ เป็นแม่สาวนำ แต่ว่า เพิ่นก็ จากที่ เพื่อนๆมา คอมเมนต์บอกนะครับเนาะว่าให้ใส่ซอง ก็ใส่ลองใส่เพิ่นแล้วแต่ว่ามีปัญหาตรงเพิ่นเอา ขาดีดขาเตะครับ แต่ว่าสุดท้าย ก็เพิ่นก็ลูกให้ลูกกินนมแล้วล่ะครับเนาะ ก็พยายามอยู่พักหนึ่งครับเนาะ แอดมินก็บ่ได้เห็นจังหวะที่เพิ่นให้ลูกกินนมเนาะ เดี๋ยว ว่างๆเฮาก็สิได้เห็นอยู่ครับแต่ว่า ประมาณมื้อสองมื้อพุ่นล่ะมื้อที่สองครับจึงเริ่มกินนม แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นมา เฮ็ดจั่งใดก็บ่รู้ครับเนาะ เห็นว่าเห็นเพิ่นกินนมอยู่เห็นทองแดงกินนมอยู่ นี่ครับทองแดงน้อย แม่ใหม่ตาดำเฮา แอดมินก็บ่ทันได้เห็นจ้าๆหรอกครับเนาะ รอให้เพิ่น กินนม อีกรอบจังสิได้ถ่ายกัน อีกหลายมื้ออยู่แล้วครับเนาะ เราจะมาเบิ่งว่าเพิ่น ได้กินนม ชัดเจนบ่แต่ว่า คนอยู่บ้านที่ดูแลเพิ่นก็ พ่อกับแม่ก็ ว่า เพิ่นกินแล้ว กินได้มื้อสองมื้อแล้วว่าซั่น คงสิแม่นล่ะครับเนาะ สุขภาพยัง แข็งแรงอยู่ครับ นอนอยู่กับแม่ ทองแดงน้อย แล้วก็นี่ครับ มาเลาะเบิง นี่ลูกแล้วอึ่งเผาลูกแล้ว กับลูกน้อยเพิ่น ทวีทรัพย์9 เดือนกว่า10 เดือนแล้วครับนี่ประมาณเนาะ นี่แม่ใหญ่เพิ่น ของแม่อึ่งเผานี่ครับ สีทอง อันนี้เอามากับแม่ครับเนาะ นี่ก็ใกล้ถึงกำหนดแล้วเหลือบ่โดนนะครับ เหลือบ่ถึงเดือนครับตามใบเพิ่นนะ นี่ครับเบิ่งไกลๆนี่ก็ลูกของ แม่สีนวลแม่นวลครับนี่ เป็นพีมูครับในปีที่แล้วเนาะปี63ปีนี้แหละครับแต่ที่นับปีนี้63 6ท้องในปี62ครับ คลอดปีใดนอ อ๋อ คลอดปี62เป็น62ครับ คลอดปี62ครับนี่62ได้3ตัวก็ได้นี่แหละครับเป็นพีมู แล้วก็มา นู้นครับลูกตาแดงนอนอยู่โอ้ลูกแม่แดงนอนอยู่พุ่นแล้วก็ทวีศัพท์กับ3ตัว ปีนี้เขาก็เริ่มต้นที่นี่แหละครับ ตาดำมาเป็นอ้ายมูครับเป็นเพศผู้ นี่ก็ ใกล้แล้วครับนี่ ประมาณเดือนด้วยกันครับนี่ นี่ก็ผสมปลานะครับเนาะแม่กับลูกกันครับนี่ นี่มาพร้อมแม่ครับนี่ แม่กับลูกนะครับนะ สีนวลกับเจยครับนี่แม่กับลูกเพิ่นลูกเพิ่นกับท้องแล้ว นี่ก็ลูกน้อยเพิ่น ลูกล่าสุดเพิ่น เนี่ย บุญโฮม เป็นงัวที่ เชื่องกว่าหมู่ครับในคอกนี่มีเชื่องกว่าหมู่ ครับนะกับแอดมินนี่สำบายเลยครับ เชื่อง ตัวนี้จะเป็นของแม่อึ่งเผาครับนะน้ำตาล มากแรกๆก็ส่งใหญ่อยู่ครับนะไปมาๆนี่ คือจัง บ่คืบหน้าครับเนาะ บ่คืบหน้า ก็ต้องรอเบิ่งครับว่าเพิ่นสิใหญ่ส่ำใด แต่ว่าเบิ่งหุ่นเทียบกันกับ เอื้อยแล้วก็สูสีอยู่ครับเนาะเพียงแต่เพิ่น ต่างกันมาพร้อมแม่อึ่งเผาเพิ่นต่างกันบ่โดน บ่อีกบ่กี่เดือนเพิ่นก็น่าจะผสมได้แล้วครับเนาะเพิ่นเริ่มมี ประจำเดือนแล้ว แต่ว่าเบิ่งคือบ่ใหญ่ครับแต่ว่ายืนเทียบกับ แม่เจยแล้วก็ สัดส่วนความสูงก็คือจังสูงกว่าอยู่ครับเนาะ ยังสาวอยู่ นี่ก็ มาแล้วครับท้องแล้ว ปานแดงเฮา ปานแดงเฮาก็ เป็นตาเบิ่งกว่าหมู่ในคอกนะครับเนาะ หนังหนาครับหนังหนา หนังหนาที่สุดในคอกแล้วลูกแม่แดง แม่แดงที่ให้ลูกงามครับ แม่แดงเฮาผ่านไปเมื่อกี้ ก็จะมีครับ บุญโฮมเฮา เชื่อง งูเชื่องกับหมู่ แบบเชื่องแต่น้อยเลยครับ ถ้าเชื่องก็จะดื้อครับ บ่ย้านคนละดื้อครับดื้อ ตีไล่บ่ค่อยติงครับ เห็นบ่หันหน้ามาดู หูเรื่องบ่นี่ หันหน้ามาหน่อยมาดูหันหน้าใส่กล้องดู <laughs> ครับ เชื่องแฮงครับนี่ เอิ้นเขาไก่ยากๆครับแต่ว่าถ้า บุญโฮมเฮาบ่มีปัญหาครับนี่ คู่แม่ลูก ลูกใหญ่ลูกน้อย แล้วก็ลูกกลางครับ นี่ครับ นี่ครับลูกแม่แดงนี่ก็คู่แม่ลูกเพิ่น3โตวนะครับโฮมเพิ่น ลูกน้อยเพิ่น ลูกใหญ่เพิ่น นะครับ อันนี้ก็แบ่งโซนครับนี่ 3ตัวกันครับนี่ แบ่งโซนอยู่ แต่อารมณ์หงุดหงิดครับช่วงนี้ ต้องใหม่ๆครับ 2-3 เดือนนี่จะหงุดหงิดครับ ของแม่นวล ตัวนี้ก็นี่ครับแม่เพิ่นก็นี่ครับนอนอยู่นี่ เอ้าแม่เพิ่นลุกไปพูดแล้วครับโอ้ครับพูดแล้ว นี่ก็ลูกเท้าๆมันลูกกลาง ครับอ๋อ นี่ก็น้ำตาล นี่ครับจะออกไปแล้วครับเตรียมตัวแล้วแอดมินก็ไปแต่งตัวก็ อาจจะ ห่อข้าวห่อน้ำแล้วก็ปล่อยเพิ่นแล้วครับ นะ ดูก็ คือจังบ่ใหญ่ครับเพิ่นบ่ได้ท้องเนาะเพิ่นเป็นสาวแต่ว่ามายืนเทียบกับ เอื้อยๆเพิ่นจังหมู่นี่เขาจะ คือจัง สูสีกันอยู่ครับเนาะ ถือว่าน่าจะใช้ได้อยู่ครับเนาะพันธุ์ได้มาเพราะว่าได้มาติดแม่มาครับมาติดแม่ เอามื้อนี้เฮา พอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวปล่อยไปเลี้ยงแล้ว ขาดคลิปมาหลายมื้อครับมาเบิ่งความคืบหน้าของ ตาดำกับลูกครับทองแดง ก็ เตรียมปล่อยแล้วครับนะแล้วก็เพื่อนๆในคอกครับนะ ตอนนี้ก็ รวมยอดก็เป็น12แล้วครับเนาะ ใกล้20แล้วแต่บ่ฮู้ว่าแอดมินจะ สะสมได้ส่ำใดครับนะ เพราะว่า เดี๋ยวนี้ก็มีปัญหาครับเนาะ การ เจ็บเป็นเอ็นอุ่นเจ็บไข้ได้ป่วย เฮ็ด คนเดียวมันก็ บ่ค่อยไหวครับเนาะ เรื่องพ่อแม่ก็ อายุสูงขึ้น เจ้าของก็จักสิไหวบ่ไหวครับ ระบบมันยังบ่ทันลงโตนะครับเนาะ ก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไป ท่านใดที่อยากเลี้ยงก็ เป็นแนวทางนะครับเนาะ เป็นรูปแบบของแอดมินถ่ายมานี่ก็ เก็บมาเรื่อยๆครับเนาะ ไว้ถ้าศึกษาไปนำ แล้วก็ ให้ ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเป็นแนวทางครับเนาะ เป็นแนวทางการเลี้ยง อันใดมันดีก็เสนอแนะมาได้ครับเนาะ อันใดควรเฮ็ดบ่ควรเฮ็ด แอดมินก็พยายามปรับปรุงไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่ถึงจุดหมาย 20 ตัวครับ จะได้บ่ได้ก็ต้องลองกันไปสักตั้งหนึ่งนะครับเนาะ ถ้าบ่ไหวอีหลีก็คงต้อง เอาออกนะครับเนาะ เอาตามกำลังเจ้าของ อันนี้เป็นการ เรียนรู้แล้วก็ ทดสอบ จุดหมายครับว่าจะไปถึงบ่ครับ แม่เจยเฮาเนาะ เช้าครับ สาวบ่มีเข้านะครับเนาะ เจยครับ เจยครับ ปานแดงนี่แหละปัญหาครับเนาะ เรื่องเอากินนม เรื่องอิหยังนี่ ต้อง รอเบิ่งอีกครับ เดือนสองเดือนนี่ก็สิมีข่าวดีคือกันล่ะครับเนาะ ข่าวดี มื้อนี้ก็พบพ้อกันส่ำนี้ซะก่อนครับเนาะ แอดมินก็จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆนะครับเนาะ ถ้าว่างหรือว่า มีเวลาแหน่ครับ จั่งใดก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าล่ะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ